ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะสวนมะม่วงน้องอิมพิษณุโลกครับผมนะฮะมาอัปเดตกันอีกแล้วนะครับที่สวนมะม่วงนะครับ เปิดตาดอกไปเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ช่วงดอกบานนะครับ เราเจอพายุฝนนะฮะหนักไปหนึ่งวันนะครับผมตกหนักมากฮะวันนั้นนะฮะ กำลังขึ้นเม็ดเลยนะครับเพื่อนๆนะทำให้เราพลาดโอกาสนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ ผลที่ได้นะครับ ขึ้นเม็ดไม่ดีนะครับติดบางๆนะครับแปลงนี้นะครับ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็รุ่นที่เขาขึ้นเม็ดก่อนนะครับ ก็คือจะเห็นชัดเลยนะคือเม็ดของแท้นะครับส่วนดอกที่กำลังบานนะครับก็คือเสียหายหนักมากครับ นะฮะไม่ไม่ค่อยติดนะครับเพื่อนๆนะฮะนี่ฮะก็จะติดบางๆนะครับ ก็ถือว่า นะฮะ ดอกบานที่ไรนะครับไม่วายนะครับที่จะเจอฝนตลอดเลยนะครับช่วงนี้นะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ทำมะม่วงยากมากครับปีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพลาดจากรุ่นนี้นะครับเพราะว่าผม ทำงานเปิดตาดอกไป แปลง วันที่สิบสองพฤศจิกายนนะครับแปลงนั้น ยี่สิบห้าไร่นะครับมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองพันกว่าต้นนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนะฮะ ชีวิตนี้ขึ้นอยู่กับการลุ้นตลอดเลยครับปีนี้นะครับผมนะฮะ ยังไงก็เป็นกำลังใจนะ ให้ชาวสวนมะม่วงกันทุกท่านเลยนะครับ อกหักครับปีนี้นะครับพลาดพลาดแล้วพลาดอีก ซ้ำๆนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆนะฮะ ประมาณนี้ครับ <laughs> ก็บางครั้ง เข้ามาสวน ก็ ยิ้มออกบ้างไม่ได้บ้างนะครับ เหนื่อยใจบางครั้งก็ต้อง อตั้งสติแล้วก็สู้กันต่อนะครับเพื่อนๆนะครับ ครับ โอเคครับเพื่อนๆนะฮะ ฮะไม่เป็นไรครับเริ่มต้นใหม่นะครับเพื่อนๆโอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ